นี่ ตอนนี้ครูดาบีบครีมนะเดี๋ยวครูลื่นตักซอสมะม่วงใส่นะคะ มีการเทสแล้วนะคะอร่อยมากนะคะ
ลองใส่นี้
แล้วก็บีบ บีบบีบบีบแล้วก็นี้เรามาแต่งด้วยเนื้อมะม่วงหั่นนะคะ เอาใส่สักดอกไหม เอาดอกไหมดอกมะม่วง
ไม่เอาค่ะ
นี่เราจะเอาแต่งด้วยมะม่วงหั่นชิ้นหรือจะเป็นจัดเป็นดอกเป็นดวงก็ได้นะคะอันนี้ นี่ครูดาก็ลองหัดบีบหัวครีมนะคะ นี่แล้วก็จะตักทานพร้อมกันให้ได้ทั้ง อยู่ในลิ้นเราคือทั้งเนื้อเค้กซอสมะม่วงเนื้อมะม่วงสดแล้วก็ครีมใช่ไหมคะ
สวยแล้ว
อันนี้อาจารย์ สวย นี่ขอถ่ายรูปก่อน